สวัสดีค่ะ ชื่อพี่นับนะคะ วันนี้นะคะพี่นับจะมาแบ่งปันนะคะว่าอายุ ห้าสิบ แล้ว เมื่อก่อนนะคะ พี่นับไม่รู้ค่ะ ใช้สบู่ล้างหน้า ใช้โฟมล้างหน้าธรรมดาค่ะ แต่ที่ที่ใบหน้าอุดตันแบบ ไม่ เหมือนว่าล้างไม่สะอาดอะค่ะ แต่พอพี่นับมาได้ใช้นะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะว่านทิพย์นะคะ สินค้าของ ที เอส ดับเบิลยู นะคะ ใช้ได้สักพักหนึ่งค่ะ พี่นับใช้ล้างหน้าค่ะโหรู้สึกพอเพราะว่ามันเป็น cleansing oil ด้วยนะคะ พอล้างหน้า ไม่ว่าคุณจะแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้านะคะ ล้างสะอาดหมดจดค่ะ คนที่แต่งหน้าก็สะดวกสบายไม่ต้องใช้สำลีเวลาเราเมื่อก่อนเราใช้ cleansing ล้างหน้าต้องใช้สำลีเช็ดใช่ไหมคะ แต่ว่านทิพย์ของเรานะคะ ที่พี่นับใช้นะคะ พอฟอกไปครั้งแรกนะคะ ถ้าใครแต่งหน้าเครื่องสำอางก็จะแบบเอี่ยมสะอาดค่ะ พอพอ ล้างอีกครั้งหนึ่งค่ะ ครีมเขาจะเป็น น้ำนม เหมือนว่า บำรุงผิวหน้าเราอีกอะค่ะ ทำให้ผิวหน้านะคะ ดูนิ่มเหมือนก้นเด็กอะค่ะ เนี่ยพี่นับอายุ ห้าสิบ แล้ว พอล้างหน้าเสร็จนะคะ ด้วยตัวนี้ว่านทิพย์นะคะ ทุกคนพี่นับก็มาใช้ตัวนี้อีก ไดโวไดโวที่ เป็นเซรั่มทาหน้านะคะทำให้ผิวหน้าเราอะแข็งแรงค่ะ ใครที่ผิวแพ้แพ้ง่ายนะคะ เป็นสิวอุดตันนะคะ เป็นสิวนะคะ เนี่ยไดโวค่ะ ก่อนหน้าพี่นับก็แบบ ไม่ขาวกระจ่างใสแบบนี้ค่ะ ใช้ไดโวตัวนี้เลยค่ะ คู่กับตัวว่านทิพย์ล้างหน้าเนี่ยขวดหนึ่งอะ พี่นับใช้เกือบสามเดือนเลยนะ เนี่ยขวดนึงอะ อันนี้มีสิบซองค่ะ ใช้ดีมาก เนี่ยอยากออกมาแบ่งปันบอกต่อค่ะ เห็นไหมคะห้าสิบห้าสิบยังแจ๋ว